ตั้งแต่จำความได้อะคือเกลียดกันแล้วมันสะสมความเกลียดชัง สะสมความอิจฉา ความแข่งขัน มันประกอบกับการที่ว่าเขาเป็นคนชอบบุลลีคน เขาก็มาแบบบุลลีเราตั้งแต่เรายังเด็กจนถึงวัยโตขึ้นเราแบบแค้นฝังหุ่นมากๆ มันทำให้เราแบบเหมือนเป็นคนบ้า อิจฉา ไม่พอใจ หงุดหงิด โดยที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรทำไมเราต้องแข่งกับคนอื่นไปทั่ว มีคู่แข่งทางธุรกิจก็เราต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เราต้องทำให้ได้อะไรเงี้ยเราก็เก็บความอาฆาตนั้นไว้อะมันกลายเป็นปัญหาทางจิตไปแล้วอะ
ตอนมาเรียนก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีขึ้นขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มเหมือนกับค่อยๆปอกเปลือกหัวหอมไปเรื่อยๆแบบทีละชั้นทีละชั้นว่าแรกๆก็ด่าครูบอยนะครูบอยแม่งพูดอะไรเพี้ยนๆว่ะคนเราอ่ะคุณอ่ะรักพี่สาวคุณแหละตั้งแต่แรกแล้วรักบ้าอะไรวะครูบอยพูดอะไรวะแบบจริงๆแล้วพอมานั่งคิดจริงๆเออว่ะหรือว่าเรารักพี่สาวเราจริงๆวะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นตัวร้ายในบทนี้อะไรอย่างเงี้ย
กับว่าเรารู้ว่าเรามีส่วนในเรื่องที่แบบเราก็มีความผิดนี่หว่าแล้วมันก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่าฉันไม่โทษเธอละฉันเพราะฉันก็มีส่วนผิดอะหลังจากวันนั้นปลดล็อกเลยนอนหลับขอบคุณครูบอยมากอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการกล้าคุยกับตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเราใช้วิธีขุด passion เราขึ้นมาว่าเรามีดีอะไรข้างในกันแน่วะผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราแบบไม่ต้องมานั่งฉันจะต้องดีที่สุดฉันจะต้องที่หนึ่งที่สุดประมาณนี้ค่ะประมาณนี้